และกระตุกที่สองของเราวันนี้รายการของเรามาพร้อมกับสาวแก่ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าสาวแก่ทำไมต้องต่อท้ายด้วยแม่ไม้เอออันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ และแม่ไม้คนนี้เนี่ยเธอกำลังท้องโตพ่อเด็กเป็นใครผมก็ไม่รู้เฮ้อพอเถอะพี่เชาและสาวแก่ท้องโตขนาดนี้เนี่ยจะทำอะไรในรายการของเรา ผมว่าคุณผู้ชมต้องรู้แน่นอน ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกัน
โอ๊ยไม่ไหวแล้วอ่ะ ช่วยด้วย น้ำคร่ำจะแตกแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วยโอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย น้องคะ พอดีพี่เจ็บท้องน้องรบกวนพาพี่ส่งโรงพยาบาลตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ แป๊บเดียวเองค่ะพี่ไม่ไหวแล้วค่ะ สงสัยลูก ลูกจะไหลแล้วอ่ะโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โรงพยาบาลราชวิถีก็ได้ค่ะพี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยสงสัยจะน่าแล้วจับเด็กมันดิ้นใหญ่แล้วเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ไม่ไหวแล้วโอ๊ย น้ำคร่ำแตกแล้วอ่ะใครก็ได้ช่วยด้วยโอ๊ยน้องคะน้องแป๊บนึงพอดีพี่จะคลอดลูกเจ็บน้องช่วยเรียกคนแถวนี้ให้หน่อยได้ไหมคะหรือเรียกรถพยาบาลพี่หน่อยก็ได้ไหม อ๋อ พี่ไม่ไหวแล้วพี่จะคลอดลูกแล้วอะเบอร์โรงพยาบาลไหมคือพี่ฝากไกลอะแต่พี่ข้าวพี่ไม่ไหวแล้วอะโอ๊ย เด็กดิ้นใหญ่แล้วอะโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
นั่งก่อนไหมคะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วค่ะจะคลอดตรงนี้แล้วค่ะ อะไรอะไรอะไร อ๋อใครก็ได้ช่วยด้วยโอ๊ยน้ำคร่ำแตกแล้วโอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ย น้ำคร่ำจะแตกแล้วว่ะโอ๊ย โอ๊ย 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 โอ๊ยน้ำคร่ำจะแตกแล้วอ่ะโอ๊ย
พี่พี่เรียกรถพยาบาลให้หน่อย
ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลให้หน่อยโอ๊ย โอ๊ยเนี่ยน้องลองจับท้องดูมันจะแตกแล้ว อ้าว คลอดแล้วว่า ได้แล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะคะลูกหน่อยนะมองกล้องหน่อยค่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะบ๊ายบาย น้องลูกพี่จะไหลแล้วเร็วๆหน่อยค่ะโอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ยโอ๊ยเด็กดิ้นได้แล้วว่ะ น้องมีเบอร์โรงพยาบาลไหมคะใกล้ๆอ่ะ โรงพยาบาลต้องอ๋อ โอ๊ย อ๋อช่วยหน่อยได้ไหมคะพอดีพี่ฝากท้องอยู่โรงพยาบาลลาดพร้าวแล้วมันไม่ไม่ โอ๊ย น้อง น้องไม่ไหวแล้วอ่ะโอ๊ย น้องจับท้องหน่อยพี่ไม่ไหวแล้วนวดท้องให้พี่ก่อนก็ได้ น้องน้องนวดก่อนไม่ไหวแล้วพี่ปวดปวดมากเลยอ่ะโอ๊ยอ่ะโอ๊ยอ่ะโอ๊ย จริงปะเนี่ยหนูตกใจ เออมาแป๊บนึง
ต้องขอชมเชยเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยที่ใจกล้าสามารถไปช่วยสาวท้องแก่ของเราขอบคุณมากๆเลยทีเดียววันหลังเจอคนท้องแก่แบบนี้ก็รีบเข้าไปช่วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่รายการเราแน่นอนรายการเราทำแค่ครั้งเดียวนะครับยังไงก็หากันไปฮะขอบคุณด้วยจริงๆครับเอาล่ะแต่ตอนนี้เบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเซอร์ไพรส์ดาราจะเป็นใครดาราคนไหนจะอยู่ในรายการของเราสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมากับเซอร์ไพรส์กระตุกต่อมฮา ไปแล้วครับผม